เรือมาถึงแจ้งแล้วก็ ให้นั่งอยู่มุมตะวันออกตะวันตกของกองบริการนะครับตรงที่ลงทะเบียนครับ ท่านใดผู้จัดการทีมเรือใดที่มาลงทะเบียนแล้วไม่ต้องเดินกลับไปที่เรือครับ
สนามบ้านไผ่ที่
ฟังกฎระเบียบให้ชัดเจน
วัดบุรีร้อยเอ็ดเนาะพ่อ
นะครับ ว่า
ได้ชนะไหมครับ
เหตุการณ์อย่างไรถ้าท่านไม่มา
ได้ที่สาม
ได้ที่สาม
อย่างไรผู้จัดการประกาศหาเรือเกินห้านาทีไม่มาอย่างไรทางฝ่ายเทคนิคจะเป็นคนคุยกับท่าน
อ๋อ แล้วก็ ออกบ้านไผ่ก็มานี่เลยเหรอครับ
กับกลับแม่บ้านซะก่อนก็จังมานี่ล่ะ
เมื่อฝ่ายเทคนิคคุยกับท่านเสร็จแล้วท่านมีกติกามารยาทฝ่ายเทคนิคก็จะมาแจ้งผู้บรรยายให้
อ๋อ หลังจากนั้นก็ไปบ้านก่อนเนาะแล้วก็มานี่
ไป
ประกาศให้
จากบันบ่อบ่อพันขันแล้วก็ไปบันไผ่
ก็ผู้บรรยายก็มีหน้าที่แค่อ้าปากและประกาศออกไป
โอ้พ่อพ่อไปบ่อพันบ่อพันขันด้วยเนาะ
นะครับเพื่อให้การแข่งขัน
ไป
และให้สนามเรือของท่านนายก
บ่อพันขันแล้วก็บ้านไผ่แล้วก็
สมชายพงศ์ประสิทธิพงศ์และก็
มาต่อที่นี่
มานี่ก็บัน
ท่าน
บันม่วงมูล
รองทองใส
อ๋อ
นะครับ
จบจากนี้ไปไหนต่อครับผม
และสนามของพวกเราโดยเฉพาะประธานสภาและก็
เมื่อ บ้านนี่ก็ไป สตึก
อ๋อไปสตึกแต่แต่ว่าไม่ได้ไปท่าตูมเนาะ
สภาที่ ได้อนุมัติงบประมาณในปีนี้คืออนุมัติมานานแล้ว
อำเภอ ยี่สิบห้ายี่สิบหกนี่
ไม่ใช่เพิ่งมาอนุมัตินะครับแต่ปี
จากนี้ไปสตึกนี่มันจะกิโล
งานแข่งขันเรือจะต้องเป็น
โอ้หลายโลพ่อ
แผนปฏิบัติการประจำปีของ
หลายโลเหมือนกันเนาะ แต่ว่า
แปรยติเป็นที่เรียบร้อยตั้งแต่
ออกท่าตูมก็ไปสตึกต่อ
ต้นปี งบประมาณที่ผ่านมาครับพี่น้องครับ
อีกห้าสนาม
คู่ที่สองครับ
ไปสตึกไปไหนต่อครับ
คู่ที่สองครับท่านจะต้องเป็นแข่งเป็นคู่แรกครับ
ไปวัน มหา
คู่
ไป
โอ้
ที่สองครับ
มหาบันย่างกันงูมา
พรพ่อภูดินรายงานตัวหรือยังครับ
บันย่างบัน ย่างอัน
กอง
หัวทับท่าน
ลงทะเบียน
ครับผม
ก็ที่มาศรีสะเกษ
พรพ่อภูดินลงทะเบียน
อ๋อ
ก็
พ่อ
หรือยังครับ
ยังอยู่บนท่าวัดจำปาบัน
ท่านประธาน
โอ
เฮานา
เขาลงทะเบียนห้รือยัง
โอ้พ่อไปหลายสนามมากเลยเนาะแต่ละปีแต่ละปี
อ่า
พรพ่อ
น่ะ
ไปหลายอยู่
ภูดินเลย
ครับผม
ยัง พรพ่อภูดินครับเทพศักดิ์สิทธิ์
ขึ้นชื่อมากเลย เอ่อพอหลวงปู่จันทร์นะครับ
หลวงปู่จันทร์
พรพ่อภูดินเทพศักดิ์สิทธิ์ครับ
อืม พ่ออยู่กันทรารมเนาะ
ครับครับ
คู่ที่สองครับเที่ยวที่สองครับ
อืม สุดยอดเลย
สีแดงๆน่าจะเป็นเทพศักดิ์สิทธิ์ไหม
อืม
อยู่ บ่อนบ่อพันขันก็ได้ที่สอง
ผู้จัดการมาถึงแล้วเข้ามานั่งเลยนะครับตรง
ครับ
ตรงนั้นนะครับตรงที่หลังลงทะเบียนนะครับ
สิ่งกับเจ้าพ่ออัน
ที่ที่ประสงค์ในนามของทีมไหนฮะ
เจ้าภาพ เจ้าพ่อผู้ดิน
อืมเจ้าพ่อภูดินกับ
นครเทวีเชิญครับเชิญเชิญเลยครับเข้านั่งกันเลยข้างในเลย
เอ่อ ได้ได้ที่สองเนาะครับเนาะ อืมพอไป
ท่านสท อบตกล้วย
บ้าน ธวัชบุรีก็ได้ที่สามอีก
เข้า ครับขออนุญาต
เออคัน
โอ้
ครับขออนุญาตเช็ควิทยุสื่อสารครับ
อยู่บันบันไพ่นี่คัน คันในไพ่บ่หัก
เจ้าหน้าที่วิทยุสื่อสาร
เขาก็ได้แน่หน่อยๆฮ้อนละกับ
เอ
อัน่
อ
เอียงล่ะเทพทักษิณ
ไหนพี่ขนุนอยู่ตรงไหนไอ้ขนุนเอาขึ้นอะไรนะ
อ๋อ โอ้โห วิ่งดีจังเลยเรือของพร หลวงปู่จันทร์นะครับ
เอ่อเจ้าหน้าที่จุดไฟเอาวิทยุไปยัง
อืม
ยัง
อันนี้ปีกายนี่
ส่งเรือยนต์มารับวิทยุไปด้วย
ปีกายนี่เอาลำเก่ามา
อืม
เจ้าหน้าที่จุดไฟครับส่งเจ้าหน้าที่มารับวิทยุ
มาปีกายนี่ละ มันเหี้ยติดเขาหลาย
ครับ
สื่อสารไปด้วย
เนี่ยเอาเหี้ยขอนมาสู่กับเหี้ยติดมันสู่เหี้ยติดเขาบ่ไร
แจ้งพี่น้องชาวเรือนะครับว่าแปดโมงครึ่ง
อ๋อปีที่แล้วเป็นเรือเรือขอนใช่ไหมครับ
เราประชุมผู้จัดการทีมเรือ
อืม
นั่งคำแปลงเรียกขอน
นะครับผู้จัดการทีมเรือทุกทีมนะ
ครับผม
นี่ได้ไปเดาออกใหม่
ครับขอเชิญครับ
อ๋ออันนี้ไม่ไม่เอี่ยมเลยเนาะครับเนาะ
เดี๋ยวนี้เลยครับเดี๋ยวนี้เลยครับเพราะว่า
เดาออกใหม่บานให้มันอันนี้แน่ว่าซั่น
เราจะมีการปล่อยก่อนการเปิด
ไปไปออกเอ่อใครเป็นคนขุดให้อันเนี้ยครับ
นะครับตามตารางนั้นเราปล่อยเวลาประมาณเก้านาฬิกา
ช่างที่ไหนครับ
ตัวนี้บ่ฮู้จักแต่ว่าเฮียซื้อมา
ไม่เกินนี้ครับ เพราะงั้นสนามนี้เป็นสสนามมาตรฐาน
อ๋อซื้อมา พ่อจ๋าแพงไหมครับลำลำเนี่ย
เออ
นะครับของระดับประเทศระดับ
เท่าไหร่ตกเท่าไหร่ครับเนี่ย
ซื้อมาแต่กี้
ชาติไปแล้ววันนี้มีการไลฟ์สดทางเฟซบุ๊กไลฟ์หลายช่อง
มันก็บ่แพงหรอกป่านนี้มาเฮ็ดเอาใหม่
อ๋อมาปรับปรุงมาเติมมา
ท่านติดตามดูได้
ใหม่
นะครับ
สร้างอยู่กับบ้านน่ะ
ตอนช่วงเช้าต้องกราบขออภัยนะครับขออนุญาตใช้
อ๋อ โอ้
สร้างนั่นสร้างเพิ่นนั่งอยู่นั่น
เสียงประชาสัมพันธ์ถึงพี่น้องชาวเรือครับผู้จัดการทีมเรือมารายงานตัว
ครับผม โอ้ปีปีหนึ่งวิ่งหลายสนามมากเลยนะครับ
นะครับจำนวนสิบสองลำครับปีนี้ใช่ไหมคุณ
สร้างนั่นแต่กี้ไปเป็นลูกน้องสร้างออด
อืม
เทพ
สร้างออดอยู่พุ่น
สิบสองลำ นะครับ
ทั้ง
กรรมการเจ้าหน้าที่จดปล่อยครับ
ทั้งพุ่นน่ะทั้งคอนบุรี
ครับ
ส่งเรือยนต์มารับ
บ้านนี้เป็นลูกน้องเขา
วิทยุสื่อสารกับพี่ขนุนด้วย
ไปเป็นลูกน้องบ้านก็ได้ บ่ได้ไปเฮ็ดก็มาเฮ็ดอยู่ของของเจ้าของบ้าน
พี่ขนุนไม่มีใครมารับเดินออกไปให้ผลเลย
อ๋อ
นะครับ
ดีจังเลยเนาะพ่อเนาะ
จดปล่อยครับส่งเรือยนต์มารับวิทยุไปด้วยครับ
อ๋อเมื่อคืนก็พาทีมงานนอนนี่เลยนะพ่อเนาะ โอ
ขอบคุณครั้บ
ก็ทีมเดียวม่วนพายสีพายนี่ก็บ่ได้จ้างไผดอกเอา
เอาในในชุมชนเลย
ชุมชนชาวบ้าน
โอ้ประทับใจจังเลย
เรือพรพ่อผู้ดินครับที่อยู่ข้างหน้านี่ครับ
ได้บ่ได้ก็สร้างมันขอแต่ให้
โอ้
น้องไป
ดีจังเลยพ่อ
รับฝีพายเลยครับพรพ่อผู้ดินครับทำการแข่งขันใน
ขอแต่เห็นสามัคคีกันชุมชนชาวบ้านเท่านั้น
ครับ
คู่แรกนะครับ
ไอ้ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรใ
ถ้าตามตารางแข่งขัน
ไม่เป็นไร
ห้ให้มีความสามัคคีกับชุมชนเนาะ
เราอยู่คู่ที่สองนะครับแต่ว่า
ครับครับ
โอ้ประทับใจมากพ่อจ๋า
ตอนนี้ครับขออนุญาตเนาะขออนุญาตนะครับ
โอ
ย้กนะครับ
แสดง
บ่ได้
คู่ที่
ว่าใน
บ่ได้
สองมา
ในฝี
จ้างบ่ได้จ้างไผพ่อบาท
แข่งขันกันก่อนนะครับซึ่ง
ครับ
ปีใดก็ได้
ตามตารางการแข่งขันตอนนี้ก็จะเป็นพร
ทุกปีเลยเนาะ
ทุกปี
พ่อ
สุดยอดจริงๆเลยครับ
ภูดินครับล่องน้ำแดงเรือเทพศักดิ์สิทธิ์ครับ
อบต ผู้ใหญ่บ้าน
โอเคครับเทพ
อืม
สองหมู่ก็เป็นสีพาย
ศักดิ์สิทธิ์เห็นแล้วฝั่งทางโน้นนะครับ
อ่าทราบแล้ว
นี่นี่เบิด
ครับ
ครับ
อันหมวนอบตหมวนอันนี้เป็นสีพายม่วนผู้นำเขาเอาลงสีพายเบิด
อ่าน้องมิ้นอนุญาตเนาะครับอนุญาตเช็คผู้จัดการทีมก่อนนะครับ
โอ
อ่านครไกลครับ
บ้าน้ก็เอาลูกน้อง
นครไกล
ครับผม
ชาวบ้านชุมชน
มาแล้วครับ อ่าเพชรวารินครับ
อืม
มาพาย
เพชรวารินครับผู้จัดการทีมครับ
ครับ
ผู้ใหญ่บ้านเด่นอบตเด่น
ยังไม่มานะครับ
เด่นเขา
อืม
เยาวชนนมกล่องครับ
ก็เด่นไปนำกันเบิดคู่คน
ครับพาลูกน้องลูกบ้านไปเนาะ
ยังไม่มาครับ
อ่า
ไปไหนไปกัน
พรพ่อภูดินตัวเรือมีมาแล้วใช่ไหมครับ
โอ้
บ้านนี้
ขอบคุณครับเทพศักดิ์สิทธิ์มาแล้วครับ
ม่วนแม่บ้านก็ชาวบ้านชุมชนก็มา
แล้วก็บัลลังก์ทอง
อืม
แซวกันเขาน้ำท่าปลาเอามาหนึ่งกินเฮ็ดกินเองเลย
บัลลังก์ทองครับผู้จัดการทีมครับ
โอ
บัลลังก์ทอง
้
แบบว่าเฮาบ่ได้จ้างสิพายเฮาบ่มีเงิน
ครับผม
ผ่านบัวขาวครับ
บ้านเฮาเอาไปซ่อมเฮาก็ซ่อมบ้านเฮา
ผู้จัดการทีมยกมือครับ
ครับ
เขานั่งตรงนี้
ลูกเมียเขาก็บ่ว่าจังได
โอ
แนว้เขาสิว่า
ผ่าน
ไปซ่อมสิตายบัดสิไปมาพายไปจ้างเขา
บัวขาวครับ เทพปทุม
โอ้
เขาสิว่า
ทองผู้ใหญ่นันมาแล้วครับ
โอ้
นครเทวี
แม่นบ่
ไอ้
สทประสงค์มาแล้ว
สุดยอดเลยพ่อจ๋าโอ้
พรหลวงปู่จันทร์ครับ
ไอเดียนี่ดีเนาะพ่อเนาะ
อ่า
โอ
มาแล้ว
เฮ็ด้ให้มันเป็น
เทพนารายณ์
ชุมชนชาวบ้านโลด
ครับ
เทพนารายณ์ครับผู้จัดการทีมหรือไม่ก็คือผู้มีส่วนมาแล้วครับขอบคุณครับ
โอ้ อืม
เทพเนน้องมินก็ไม่ช่วยพูดมีมีใครไม่เกี่ยวไหมเอาไหมไหม
เป็นเรือของพรหลวงปู่จันทร์
ปทุมทองมาแล้ว
สุดยอดเลยพ่อเล่าให้ฟัง
นครเทวีมาแล้ว
อืม
พรลูกปู่จันทร์ยังนารายณ์มาแล้วเทพละมิตรยังที่ยังไม่มา
อืม
ผู้จัดการยังไม่มาไปมาแล้วเพชรวารินครับเจ้าภาพเรียกว่าเจ้าภาพไว้ก่อนเนาะเพชรวารินเพชรวารินครับผู้จัดการทีมครับ
อืม
มาแล้วใช่ไหมครับ
พ่อก็จะเซ่นไหว้นะครับ
ท่านประธานมาแล้วใช่ไหมฮะเพชรวารินอ่าโอเคครับเยาวชนนมกล่องมาแล้วครับพรพ่อภูดินเอาใหม่ครับเช็คใหม่พรพ่อภูดินครับเหนือเทพบัลลังก์ทองครับ เทพบัลลังก์ทองครับผู้จัดการทีมเรือครับเราพยายามจัดให้จัดนะครับ
พรหลวงปู่จันทร์กำลัง เซ่นไหว้นะครับ
เหลืออะไรบ้าง เทพเนรมิตเนาะ ปานบัวขาว พรหลวงปู่จันทร์ เทพเนรมิตสามลำครับ ถ้าทางขันถ้ายังไงก็ได้พูดคุยกันเลยก็ได้นะครับเพราะว่าดูท่าทางแล้วมันจะเกินเวลา เนาะเพราะเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว นะครับ
ไหนบูมอันแจอันโจกอัน ของหลอดผู้วิ
ถ้า ฝ่ายเทคนิคครับถ้าพร้อมก็คุยได้เลยพูดคุยได้เลยนะครับเพราะว่าตีว่าเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ทีมใดที่มาไม่ทันประการใดก็ให้ท่านได้ สี พายของแต่ละทีมช่วยแจ้งด้วย มีไมค์ไหม ไมค์ลอยให้ให้ตรงตรงฝ่ายเทคนิคได้พูดคุยไหม ขอขอไมค์ลอยแป๊บนึงครับได้ได้ไหมท่านประธานเอาไมค์รอไมค์แป๊บนึงเนาะ ไม่ต้องเอาเชิญครับเชิญนะครับ
มีผลไม้มี เอ่ออาหารสำหรับ เครื่องเซ่นไหว้นะครับ ผลไม้มีองุ่นมีสับปะรดมีมะพร้าว แอปเปิลของหวานก็มี อาหาร คาวหวานครับประกอบ เพื่อเป็นธรรมเนียมปฏิบัติ โอเคผู้ชมให้พ่อเขา เอ่อสักการะเซ่นไหว้ เป็นธรรมเนียมปฏิบัติ ของทีมเรือ ทุกๆลำนะก่อนจะลงแข่งขันก็จะทำการเซ่นไหว้บอกกล่าวแม่ย่านางหรือว่า ครูบาอาจารย์ที่ ปกปักรักษาดูแล ให้เป็นขวัญกำลังใจกับทีมงาน ฝีพายจะได้ พายอย่าง ราบรื่นดีแล้วก็นำชัยชนะมาสู่นะครับ นี่แหละคือธรรมเนียมปฏิบัติเป็นสิ่ง ที่ ชาวเรือปฏิบัติกัน ทุกๆลำนะครับ เยาวชนนมกล่องท่านผู้ชม ก็จะปฏิบัติเหมือนเหมือนกัน กับเรือพรหลวงปู่จันทร์เมื่อสักครู่เหมือนกันนะครับ ก่อนจะไปทำการแข่งขันก็จะมาเซ่นไหว้ เพื่อเป็นสิริกับ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจนะครับ อันนั้นเป็นเรือ เพชรวารินท่านผู้ชม
ผู้ใดท่าแป้งผู้ใดเป็นคนปาแป้งเล่าผู้นั้นต้องเป็นคนท่าแป้งสั้นเอาแป้งท่าหน้าเจ้าของ
โอ้ ก็เป็นกำลังใจนะพ่อเนาะไหนๆก็มา
แต่ว่านี่บ้านผมนี่ หัวหน้าอยู่ไสนอนเนี่ย
อยู่อ๋อ
ดนตรีไปเรื่อยๆวิธีสปีดไปเรื่อย
เขียน หัวหน้า ฝ่ายหัวหน้าหูจักอยู่
อืม
เช็ค
ดึงน้ำใบน้ำไหล
เช็คตรวจสอบความเรียบร้อย
บ่
สะพานบักใหญ่
คณะกรรมการ
ครับ
มัน
นะครับฝ่ายเทคนิค
มันเก่าปอง
ไปที่จุดลงเรือตรงบริเวณท่าทรายต้องกราบขออภัยครับ
บ้านผมไปไปร่องเมืองแต่ว่า เฮียก็แข่งแล้วละปีนี้
ก็แจ้งไปยังพรพ่อผุดินเทพศักดิ์สิทธิ์ฐานบัวขาวเทพปทุมทอง ให้ท่านได้วอร์มสนามได้เลยครับ พรพ่อผุดินเทพศักดิ์สิทธิ์ฐานบัวขาวเทพปทุมทอง
โอเคผู้ชมเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียง
เทพวารินครับวอร์มได้เลยวอร์มสนามได้เลยนะครับ
เท่านี้ก่อนกันแล้วกันนะครับ อีกสักครู่หนึ่ง จะได้ชมบรรยากาศ เอ่อทีมเรือทุกลำเข้า
ก็
พิธีเปิดแล้วก็แข่งขันลำดับต่อไป
อนุญาตนะครับเรียนเชิญ ผู้นำชุมชนผู้ใหญ่บ้านของตำบลหนองบัวของเราทุกหมู่ครับให้มาที่กองบัญชาการเดี๋ยวนี้นะครับเพื่อ รอเตรียมพิธีเปิดนะครับและก็สอบตเพราะเราคือเจ้าภาพครับทุกท่านครับ สอบตทุกท่านตอนตรงนี้มีท่านนายก มีท่านนายก ตรงนี้ก็จะมีหลายๆท่านครับท่านประธานวิทย์ช่วยศรี และก็ ท่าน ผู้อำนวยการสนั่นเกียรติครับ นอกจากไปอยู่